วันนี้เราจะทำอะไรกันวะ
เล่นหนวดเล่นหนวด วันนี้เราก็มาทำสิ่งที่เราไม่ถนัด ไม่ถนัดอย่าหาทำครับผม อี พี หนึ่งเริ่ม
ทำอะไรอ่ะ
ผัดเพราผัดเพรา ผัดกะเพรา
เอาอะไรวะ
ผัดเพราหมู หมูไม่ตั้งใจเรียน
หมูอะไรวะ
หมูสามชั้น นี่ครับผม นี่วัตถุดิบของเรา
เออ
คือมึงไม่ล้างเลยให้กูแบบ เอาเยอะขนาดไหนครับประมาณนี้พอนะ เราทำเป็นเพื่อการเรียนรู้ สำหรับคนที่ทำอาหารใหม่ๆ เฮ้ยข้างนี้นี่หว่าลืมไปเราไม่ถนัด โอ้โหกูไม่ถนัดจริงเลย
คอนเซปต์เราคือคอนเซปต์เราคืออะไร
ไม่ถนัด อย่าหาทำ
ปกติไกด์หัดหัดข้างไหน
ถนัดข้างขวาครับผม ข้างซ้ายก็เท้าไว้อย่างนี้ข้างขวาก็แบบ เขย่า
ทำอะไรทำอะไร
เขย่าครับ เขย่าดู
อ๋อเขาแบบดูเสียงว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอไปล้างหมูแป๊บนึง เฮ้ยและต่อไปเป็น เฮ้ยกูไม่ล้างมือเหรอ ก็ล้างมือเรียบร้อยทำความสะอาดมือ ไม่ถนัดจริงๆครับผม
ไม่ถนัดจริงวะน่ะ
ไม่ถนัดจริงแล้วก็จะมา
ไหนมือซ้าย
นี่ครับ ทุบกระเทียมกับพริก ตอนแรกผมจะทุบพริกกับกระเทียม แต่ผมเปลี่ยนเป็นทุบกระเทียมกับพริก ลืมไปข้างไม่ถนัดนะ หั่นนิดนึง แล้วพริกไม่เผ็ดแล้วสองเม็ดสองเม็ดพอ
นี่เราต้องเตรียม
ผมไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ด
อันนี้คือเราต้องเตรียมพริกพริกกับกระเทียมก่อนใช่ไหม
อย่าห้ามคำ ใช่ครับผม อันนี้พริกอะไรอ่ะ พริกแพงครับพริกแพง ตอนนี้มันโลเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ช่างมันเถอะเนาะ
ที่ร้องเพลงมาพริกแพงอ่ะ ฮะ
มีเพลงด้วยเหรอ
พริกแพงที่ร้องเพลงอ่ะผู้หญิงอ่ะใช่ป่ะ
เพลงอะไรครับ อ๋อนั่นมันฟักแฟง
โนโมเทีย ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ยากมากเลย ข้างที่เราไม่ถนัดเนี่ย
ไหน หมูอันนี้หมูอะไรนะ
หมูไม่ตั้งใจเรียนครับ
หมูอะไรวะ
หมูสามชั้น กูไม่หั่นยากมากเลย
อันนี้เราหั่นชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
จะหั่นชิ้นเล็กมันจะลำบากผมครับ
ขอเป็นหมูสไลด์เนี่ย หมูสไลด์
เยอะ เยอะ ไม่ถนัดจริงๆ
อันนี้เราจะหั่นกี่ชิ้น
ไม่รู้ว่ามันจะได้กี่ชิ้น
มาตรฐานมาตรฐานเขาคือกี่ชิ้น
มาตรฐานนี่กี่ชิ้น
นะมึงว่าตามสั่งทั่วไปเขาหั่นกันกี่ชิ้น
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้นับครับ ยังยังยังอันนี้สามแล้ว สามสั้น
ใหญ่ไปเฮีย
อย่า ข้างไม่ถนัดไง
เอ้ยเวลาหั่นมันต้องงี้ไหมเหรอมันต้องงอนิ้วไหมเหรอ
งอนิ้วด้วยเหรอ
เอ
นี่เหรอ
อ ยากปะ ยากปะ
ยากยากยาก
เคยไหมเคยหั่นมีดข้างไม่ถนัดปะ
ไม่ ไม่เคยครับ
แล้วไงต่อครับเชฟ
ระหว่างรอกระทะร้อนเราก็มาหั่นหมูหั่นหมูสามชั้น พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
น้ำมันครับผม
น้ำมันอะไร
น้ำมันเนี่ยแหละใช้น้ำมันอย่าใช้แก๊สโซฮอล์ห้ามห้าม
อ๋อ
อันตรายอันตราย
เราใช้ อี ยี่สิบแล้ว
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
อันนี้เราเทก่อนเลยเหรอแล้วเราไม่หมักหมูเหรอ
ใช่เลย นี่ปรุงแม่งในนี้เลยครับ
ใช่เหรอ
โถไม่ถนัดอยู่แล้ว เอ้ยหั่นหอม ลืมเลย
ใส่ข้างที่ไม่ถนัดนะ
หอมใส่ไหม
ใส่ใส่
ต้องปอกหอมด้านที่ไม่ถนัดด้วย
นี่หอมอะไรหอมอะไร
หอมเอ่ยหอมกลิ่นผัดเพรา
โอ้
อุ้ย พี่ด้านพี่ด้านพี่ด้าน
หอมเขามีวิธีหั่นปะ
มีหั่นให้มันขาด
ไม่มัน
ระหว่างรอกระทะร้อนนะครับ เออลืมไปห้ามพูดครับระหว่างรอกระทะร้อน แล้วก็แบบ
นี่คือทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็มาทำให้น้ำมันมันแบบ ไอ้ให้มันทั่วทั่ว แล้วก็หยิบตะหลิวขึ้นมา สรรหาทำนะ
แล้วใบกะเพราอ่ะ
นี่ใบกะเพราเดี๋ยวใส่ตอนหลังครับ ที่ใส่แว่นทำอาหารก็เพราะตอนหั่นหอม เดี๋ยวมันจะแสบตา
ทำไมวะ อ๋อ
คนอีสานถามแสบบอแสบ น้ำตาไหลเลย
แล้วมันแสบ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเสียงมาแล้วเว้ย
พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียม
เอาไงต่อเชฟเร็ว
ใส่หมูใส่หมู
ไหนขอใส่หมูที่ใส่หมูแล้วทำไง
ใส่หมู
ใส่หมูอ่ะ ใส่หมู ไม่ขยี้เลยเหรอ เอาเว้ย
เอา ร้อน
ไหนกูยังไม่เห็นมึงปรุงเลยเฮีย
อย่าเร่งดิ
ไกด์มึงทำเป็นปะเนี่ย
เอออย่ามึงอย่าเร่งดิ
บอกด้วยใส่อะไรบ้างปรุงอะไรบ้าง
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง บางคน บางคน บางคนสงสัยสูตรอะไร สูตรที่ใส่หรือเปล่าไม่ใช่ สูตรเตี๋ยวหรือเปล่าไม่ใช่มันจะเสียวไป
ใส่อย่างเดียวเหรอครับ
ไม่รู้เขาเตรียมอะไรให้ผมผมก็ใส่แม่งหมด มีอะไรอุ้ยมันยังไม่แกะอันนี้ยังไม่แกะ นี่ผมเปิดเลยกัน
น้ำตาลไม่ใส่เหรอ
น้ำตาลเอามาให้ผมด้วย
นี่ไงผงมีผง
เฮ้ยโอ้โหไม่แกะไม่ได้
เองเอาพัดลมมาดิพัดลมเป่าออกเลย
ผงชูรส
โอ้เชฟแม่งเชฟไม่เซียนเลยอะ
อย่างนี้แหละไม่ถนัดอย่าหาทำนะครับผม อุ้ยพริกหล่นอ้าว
กี้ทำอะไรอะเชฟ
เฮ้ยแกะไม่ได้แล้วนึง แสบคอมาก
ปิดไฟก่อนดิปิดปิดสวิตช์อะ
นี่แหละ เอา ยังยังไม่เปิดครับ โอเคครับ
เองเตรียมมาดิ
อุ้ย
เชฟผัดอย่างแห้งอ่ะ
เปลี่ยนด้านไม่ได้หรอเอาด้านนี้ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มันจะร้อนเปล่าใช้ทัพพี
มันร้อนเกินไปต้องปิดแป๊บนึง เดี๋ยวก็มาคุณเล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 นะ
กูว่านะ เนี่ยหมูไหม้ก่อนไอ้เหี้ย
ได้สูตรมาจากอินเดีย ผัดเผาอินเดีย เดี๋ยวก็ใส่ผัด ใบพะโล้ผัดเพรา
ผัดบุ้ง
เออใส่น้ำด้วย
นี่น้ำน้ำอะไรครับเนี่ยเชฟ
ลืมล้างมือ
แล้วยังไงต่อครับเชฟ
เราก็นั่งสมาธินะครับ
แล้วสมาธิทำไมฮะ
รอรอ เดือดแล้ว
มึงใส่ผงอร่อยยังอ่ะ
ถ้าใส่แล้วมันจะอร่อยจริงเหรอ
ใส่ไปนิดนึง
งั้นไม่ใส่ครับ เพราะผมทำอร่อยอยู่แล้ว
ปกติ ชอบทำไหมครับกะเพรา
ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ส่วนมากผม ผมทานอาหารญี่ปุ่น
อาหารอะไรครับ
อ๋อราเมงครับผมต้มมาม่ากินอันนี้เราก็จะมาลองชิม ว่าเป็นไง
เฮ้ยไหนขอดูหน่อยดิ
จืดๆครับ
น่ากินอยู่นะ
มันมันจืดๆนะ มัน
เอาแล้วแต่เชฟอะเชฟปรุงนี่เฮ้ยคนผิดด้านเลย
มันออกอ๋อเหรอ เฮ้ยอร่อยอร่อยอยู่ อ่ะเดี๋ยวนับนะว่ามีกี่ชิ้นสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดโอ้โหเลขแปดเป็นเลขที่ชอบด้วยขอบอก
เลขแปดในทางโหราศาสตร์ในทางคนจีนเขาหมายถึงอะไรครับ
ถ้ามันนอนลงมาก็เป็น infinity
เออ แล้วถ้าตั้งอ่ะ
ก็เลขแปดไง <laughs> เอ้ามึงจะให้มันเป็นเลขเลย อ่ะครับผม
แล้วถ้าตะแคงอ่ะตะแคง
ชิมได้ครับลองชิม
ฮะถ้านอนนอนแล้วเป็น infinity แล้วถ้าตะแคงอ่ะ
ถ้านอนเนี่ยนะถ้าพูดถึงนอนเราต้องห่มผ้าห่ม ไม่งั้นแบบมันหนาวไง
เลขแปดกูไปไหนวะ
ฮะ เฮ้ย อร่อยแล้วเนี่ย
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วครับ
เอาดิใส่ชานใส่จามดิชานอ่ะ
อร่อย
อันนี้คือ เชฟเสนาหอยป่ะคะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เสนาหอยพูดเหมือนเราโกกูเลยเนี่ย
ฮะ
ชอบล้อกูตอนเด็ก จะเสนาหอยได้ไงลุงไม่ใช่ครัวลุงต่อยเฮ้ ไม่ถนัดอย่าหาทำครับผม แม่ง ให้กูทำข้างไม่ถนัด เฮียบ้าไปแล้วสัตว์ และอันต่อไปกูเจออะไรกูก็ไม่รู้เนี่ย โคตรลุ้นเลย ฝากติดตามด้วยนะ แล้วลองชิมก่อนลองชิมก่อนว่าอร่อยไหม แต่ผมว่าผมทำอร่อยนะ
ทำไมอะ
ขนาดเชื่อไหมขนาดหมึกแดงอะชิมยังโอ้โห ร้องโอ้โห
ทำไมวะอร่อยเหรอวะ
ร้อน ไม่ได้เป่า
ไหนขอเสร็จจัง
ไม่ดังไม่ดังเอาใหม่ใหม่ เสร็จแล้วครับ
ไหนดูหน่อยดิ ยกดิยกดิ
ครับ
นี่
เปิดโปรเปิดโปร
โอ้โหเฮียไม่ชิป
ไม่ไม่เป็นไรมันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสีมันเป็นอย่างนี้
ชื่ออะไรชื่อชื่อมีชื่อเมนูวะ
ผัดกะเพรา
หมูอะไร
หมูสามชั้น
หมู หมูไม่ตั้งใจเรียนเออชื่อนี้ก็ได้นะผัดกะเพราหมูไม่ตั้งใจเรียน
ผัดกะเพราหมูนั่งเรียนครับ ชิมครับซิมเบิงซิมเบิงครับ
ไหนลองดิลองดิ ลองชิมดิมึงชิมก่อนเลย
ซิมเบิงเนาะ
กลัวหมูไม่สุกว่ะ มันก็ผัดนานอยู่นะ ไม่ร้อนเหรอ
อีก็มองกันหน้า มองไม่ได้ อร่อยอร่อย
ปิดเลย ยังไงต่อ อี พี หน้า
อี พี หน้าฝากติดตามด้วยครับผมจะเจอเฮียอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์เอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับ